กู้ภัยกู้ภัยช่วยด้วยมีใครก็ไม่รู้วางกระเป๋าสีดำไว้ในหมู่บ้านอ่ะ
มันอาจจะแค่มีคนลืมกระเป๋าไว้ที่นั่นก็ได้อะ
ฉันก็ไม่รู้แต่มันอาจจะมีคนเอาระเบิดเวลายัดไปในกระเป๋าสีดำเหมือนกับในข่าวนั้นก็ได้อ่ะ
เหมือนเรื่องแต่งเลยอะ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเว้ย
นี่ผมก็แค่กู้ภัยฝึกหัด และวันนี้ผมมีนัดสอบปฏิบัติกับหัวหน้างานตอน9 โมงเช้านี้และตอนนี้อีก3 นาทีก็9 โมงเช้าแล้วผมจะพลาดสอบครั้งนี้ไม่ได้
นี่ระเบิดเวลามันอาจจะระเบิดภายใน3 นาทีก็ได้
เอ้าแบบนี้ฉันก็กู้ระเบิดไม่ทันนะดิ
ฉันพูดประชดเฉยๆว่า3 นาทีฉันไม่รู้มันจะระเบิดตอนไหน
คุณทำให้ผมเสียเวลา
ก็เสียเวลาเพราะแกโมแต่เถียงอ่ะ
แกก็เถียง
แกเริ่มก่อนแกเริ่มก่อน
เอ้ยก็ได้ฉันจะไปกู้ระเบิด และถ้าฉันกู้ระเบิดเสร็จ แกต้องจ่ายค่าเสียเวลาให้ฉัน
นั่นไงถ้าข้ามสะพานได้ก็ถึงหมู่บ้านแล้ว
ฮะสะพานเหรอ
เฮ้ยทำไมไม่ตามมาล่ะ
นี่สะพานแกเหรอ
ก็ใช่น่ะสิรีบข้ามมาเร็ว
ใครบ้านไหนเขาออกแบบสะพานให้เล็กแบบนี้วะ
ก็ฉันนี่แหละเป็นคนทำสะพานคนมันรีบอ่ะ
แล้วทำไมไม่ทำให้กว้างกว่านี้
ก็คนมันรีบอ่ะจะให้ฉันสร้างสะพานกว้างเป็นกิโลเลยหรือไง
ก็เออสิ
เออบ้าอะไรล่ะกู้ภัยบ้านไหนไม่กล้าข้ามสะพานเนี่ย
ฉันไม่ได้ไม่กล้าเว้ยแต่มันข้ามไม่ได้
แต่ฉันข้ามได้
ฉันข้ามไม่ได้ไง
โอ้ยแกมันขี้ขลาด
ฉันไม่ได้ขี้ขลาดฉันแค่ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองไม่ให้ไปอยู่ในที่ที่อันตรายเฉยๆ
แล้วให้คนในหมู่บ้านอยู่ในอันตรายแทนเนี่ยนะ
แกก็ไปเอากระเป๋ามาให้ฉันแทนซิ
ว้ายจะบ้าเหรอ
เห็นไหมแกก็กลัว
เอาแสดงว่าแกกลัวจริงดิ
ฉันไม่ได้กลัวแต่มันข้ามไม่ได้เว้ยให้ฉันเดินอ้อมและข้ามฝั่งมาหมู่บ้านไม่ได้หรือไงฮะ
ถ้าทำแบบนั้นได้ฉันก็ไม่สร้างสะพานแล้วทำไมแกไม่ยอมเสี่ยงที่จะทำอะไรบ้างเล่า
ถ้าฉันเสี่ยงและดวงไม่ดีทำไง
หัดมีความพยายามบ้างเซ่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จ
ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่นั่นเสมอไปเว้ยแกจะพยายามทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้ไม่ได้
ก็ดูฉันดิฉันข้ามได้อะ
นั่นมันแกไงอย่าทำตัวเหมือนแกเป็นกระรอกที่กำลังสั่งให้ปลาปีนต้นไม้ดิ
แต่เราเป็นคนเหมือนกันเว้ยเราเป็นมนุษย์เหมือนกันและอีกอย่างมันมีปลาที่ปีนต้นไม้ได้
ฮะปลาอะไร
ช่างมันเถอะรีบข้ามมาเร็วก่อนที่ระเบิดมันจะทำงาน
ไม่ได้
รู้ไหมตลอดเวลาที่แกยืนเฉยๆตรงนั้นน่ะฉันสร้างสะพานใหม่ได้เป็นร้อยสะพานแล้วบ้าง
เอาก็เลยทำไมไม่ทำตั้งแต่แรกล่ะ
แล้วใครจะไปรู้แล้วว่าแค่นี้แกก็ข้ามไม่ได้จะคนขี้ขลาด
ฉันไม่ได้ขี้ขลาดฉันแค่เป็นคนรักตัวเอง
ถ้าไม่ขี้ขลาดจริงก็ข้ามมาแซ่
ก็ได้ก็ได้
นั่นแกทำอะไรอะ แล้วทำไมไม่เอาอุปกรณ์กู้ระเบิดมาด้วยเล่า
ก็มันหนักไง
แล้วแกจะกู้ระเบิดยังไง
ถ้าฉันเอามาด้วยฉันจะข้ามสะพานได้ไงล่ะ
ก็ถือให้มันสมดุลสิไม่เห็นยากเลย
ก็แกไม่ได้มาถือกล่องหนักๆและข้ามสะพานแบบฉันนี่หว่า
ฉันถือได้แล้วกัน
แกก็มาเอาไปกู้ระเบิดเองดิ
ถอยไป ฉันจะข้ามไปเอากล่อง
ฉันถอยไม่ได้
ทำไมจำไม่ได้แล้ว
ฉันหันหลังไม่ได้ มันไม่มีที่เกาะ
เวลาแกกำลังหันอะแกใช้ที่เกาะด้วยได้ไง
นั่นมันคนละกรณีเปล่าวะ นี่ดูนะ เวลามันก็เลยมาตั้งเยอะแล้ว ไม่เห็นจะมีระเบิดตรงไหนเลย
โคตรเสียเวลาเลย
แกนั่นแหละทำให้ฉันเสียเวลา และแกก็ทำให้ฉันพลาดสอบปฏิบัติที่ฉันไม่ควรพลาดวันนี้
แกห่วงเรื่องสอบมากกว่าชีวิตคนหรือไง
ฉันไม่ได้ห่วงสอบ ฉันกลัวหัวหน้างานฉันจะไล่ฉันออกต่างหาก
เอ้ย ถ้าฉันเป็นหัวหน้าแก ฉันไล่แกออกตั้งแต่ไม่ยอมข้ามสะพานแล้ว
ถึงหัวหน้าฉันจะโง่ แต่ก็ไม่โง่พอที่จะให้ลูกน้องตัวเองมาข้ามสะพานโง่ๆของแกหรอก
แกมานี่เลย
แกจะทำอะไรอ่ะ
ไปลากคอแกไง
เห็นไหม ฉันต้องมาตายเพราะความโง่ของแก
โง่เหรอ แกคิดว่าฉันโง่เหรอ ฉันนี่แหละหัวหน้าแกและฉันกำลังสอบปฏิบัติให้แกอยู่ แกต้องโง่แค่ไหนถึงจำหน้าหัวหน้าตัวเองไม่ได้เนี่ยฉันไม่ใช่นายเอกคอนเทนต์ที่ใส่วิกใส่เสื้อผู้ชายแล้วไปหลอกคนอื่นว่าเป็นผู้ชายได้ด้วย และอีกอย่างการสอบปฏิบัติของแกไม่ผ่านตั้งแต่แก